ในการสร้างมุม เก้าสิบ องศา สี่สิบห้า องศา และ ยี่สิบสองจุดห้า องศานะครับ เราจะใช้ไอเดียของการสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ แล้วก็เราจะใช้ไอเดียของการแบ่งครึ่งมุมต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอเราได้เส้นตั้งฉากเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็จะได้มุม เก้าสิบ องศา พอเราแบ่งครึ่งมุม เก้าสิบ องศานะครับ เราก็จะได้มุม สี่สิบห้า องศา แล้วเราก็จะแบ่งครึ่งอีกไปเรื่อยนะครับ เราก็จะได้มุม ยี่สิบสองจุดห้า องศานะครับ แต่เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้เรา mark จุดนะครับ จุดไหนก็ได้บนส่วนของเส้นตรงที่เราต้องการที่จะสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นไปเพื่อที่เราจะได้มุม เก้าสิบ องศานะครับ จากนั้น mark อีกจุดหนึ่งไว้นะครับ เป็นจุด D นะครับ จากนั้นให้เราง้างไอตัววงเวียนนะครับ เท่ากับ ซี ดี โดยที่ C เป็นจุดศูนย์กลางเพื่อที่เราจะได้เส้นตัดสองเส้นนะครับ ระหว่างเส้นส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ แล้วก็ตรงเส้นรอบวงของวงกลมนะครับ จากนั้นให้เรา mark ส่วนส่วนที่ตัดทั้งสองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ฐานของสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วใช่ไหมครับ เราจะต้องสร้างเส้นอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นอีกด้านขวาตรงนี้นะครับ โดยที่ง้างวงเวียนของเราเท่ากับ ดี อี นะครับ โดยที่ D เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ ดี อี โดยที่ E เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เราจะเห็นเส้นตัดของวงกลมวงนี้นะครับ ก็คือจุดนี้ให้เรา mark ไว้ จากนั้นนะครับสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ พุ่งขึ้นไป พอจากนี้นะเราก็จะได้มุม เก้าสิบ องศาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองวัดให้ดู D E F อ่าก็จะได้มุม เก้าสิบ องศานะครับ จากนั้นเราอยากได้มุม สี่สิบห้า องศา เราก็ต้องแบ่งครึ่งมุม เก้าสิบ องศานี้นะครับ โดยที่เรา mark จุดไว้นะครับ แล้วก็เราใช้หลักการของการสร้างสามเหลี่ยม อ่า สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมครอบมันไว้นะครับ จากนั้นนะครับ เราให้เราสร้างวงกลมนะครับ โดยที่มีระยะเท่ากับ ซี อี โดยที่ G เป็นจุดศูนย์กลาง เราก็จะได้เส้นด้านบนนะครับ โดยที่มีระยะเท่ากับด้านล่างนี้ก็คือ ซี อี นะครับ แล้วก็ง้างเท่ากับ ซี จี โดยที่ E เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ พอเราได้เส้นตัดเส้นนี้นะครับ นี่จุดตัดจุดนี้นะครับ ให้เรา mark จุดแล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ ไว้เลยปึ๊บ อพอจากนั้นนะครับ เดี๋ยวขอ label ก่อนให้เป็นสีเขียว เพื่อที่เราจะดูง่ายมากขึ้นนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยมุม เก้าสิบ ถูกผ่าครึ่งนะครับ ออกเป็น สอง ส่วน เราก็จะได้มุม อี ซี เอช ตรงนี้เป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับ เดี๋ยววัดให้ดู อี ซี เอช อ่าจากนั้นนะครับ พอเราได้มุม สี่สิบห้า องศา เราก็ใช้หลักการเดียวกันในการสร้างมุม ยี่สิบสองจุดห้า องศานะครับ โดยการใช้ concept เดิมก็คือ concept ของการสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ครอบมันไว้ แต่ว่าสี่เหลี่ยมของเราจะได้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก่อนอื่นให้เรามา mark จุดนี้ จุดตัดนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ไอเดียคือเราจะสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมครับ อย่างนี้ ตอนนี้เราไม่ได้มีเส้นด้านบน แล้วก็เส้นด้านขวาตรงนี้นะครับ เส้นด้านบนเนี่ยมันจะมีระยะเท่ากับ ซี อี ใช่ไหมครับ เราก็สร้างวงกลมนะครับ โดยมีระยะเท่ากับระยะรัศมีเท่ากับ ซี อี นะครับ โดยที่ I เป็นจุดศูนย์กลาง และเราก็สร้างวงกลมอีกวงหนึ่งนะครับ โดยที่มีรัศมีเท่ากับ ซี ไอ โดยที่ E เป็นจุดศูนย์กลาง เราก็จะได้เส้นด้านขวานี้นะครับ โอเค ให้เรามาทำกัน ให้เราง้างวงเวียนของเรานะครับ เอาเอาเส้นด้านบนก่อนเนาะ ง้างเท่ากับ ซี อี ครับ โดยที่ I เป็นจุดศูนย์กลาง เราก็จะได้เส้นด้านบน เดี๋ยวขอ mark เป็นสีแดงไว้นะครับ mark เป็นสีแดง โอเค อันนี้เราได้เส้นด้านบนแล้วนะครับ เราเหลือเส้นด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ง้างวงเวียนของเรานะครับ เท่ากับ ซี ไอ โดยที่ E เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ อ่า เราก็จะได้เส้นทึบๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยว mark เป็นสีแดงไว้ โอเค ได้เป็นสีแดงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราเห็นจุดตัดนะครับสองระหว่างสองวงนี้ก็คือจุดนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เรา mark ไว้นะครับ จากนั้นก็สร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ จาก C ไปถึง J ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ครึ่งหนึ่งของมุม 45 องศาพอดีนะครับ พอเราเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่านะครับมุม สี่สิบห้า องศาตัวนี้นะครับ จะถูกผ่าครึ่งพอดี เดี๋ยวเรามาลองวัดไอ้มุม C R E C J ดูนะครับ ว่าจะได้ ยี่สิบสองจุดห้า หรือเปล่า E C J โอเค ได้ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างมุม เก้าสิบ องศา 45 องศา แล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้า องศาครับ